แล้วก็คดว่าที่นี่เน่ยเหมาะกับเาดที่สุด เพาก่อนหน้านี้คือเรียนนาำจริงๆนะคะแต่หมายความว่าเหมาะเลยนะคะเพระที่นี่อาจจะเป็นระมับที่สุดแล้วก็เรื่องความสะดวกด้วยในการทำงานแล้เราก็มองโคงการในการสามารถไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์2022นะคะก็อ,อยากจะชวนเพื่อนๆน,น้องๆทุกคนนะคะมาสมัครเรียนที่นี่กันเยอะๆเ,เลยนะคะ s พ u ศีประทุมค่ะรับรองว่าสนุกนะคะแล้วก็เป็นมหลาลัยที่มีคุณภาพแน่นอน,นะคะ่ะ